แล้วเดี๋ยวเรามาตอบโพลกันอีกที ท่านที่บอกว่าใจเงียบบ้างแล้วนะแล้วก็ยังรู้สึก ว่านิมิตที่เห็นคือลมหายใจกับร่างกายเป็นตัวเป็นตนเป็นของเราอยู่อันนี้เยอะสุด ซึ่ง กลุ่ม1กับกลุ่ม2นะคืนนี้เราจะได้ ทำความเข้าใจ นะนำมาทำหรือว่าสิ่งที่ เข้าใจได้ยากนักยากหนาสำหรับคนอื่นนะครับแต่ว่าพอมีสมาธิมีอานาปานสติที่เจริญแล้วเนี่ยคุณจะเห็นนะว่า มันสามารถเห็นได้ไม่ยากนักนะส่วนกลุ่ม3กลุ่ม4คุณจะ เห็นค่านะแล้วก็เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าทำไมเราถึงต้องทำสมาธิกันเอาละ มามองแบบคนยังไม่รู้อะไรเลยนะ ว่าจะมองกายมองใจยังไง คือ ถ้าคิดเอาเนี่ยนะ เนี่ยมีกายมีใจของคุณอยู่อย่างนี้ถ้าคิดเอา ถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าไม่ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าคุณจะดูยังไงให้มันหลุดพ้นจากความทุกข์ เนี่ยตรงนี้นะเนี่ยสมมุติมาตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะ คุณจะรู้สึกได้ว่ากายนี้ใจนี้เนี่ย มันเป็นตัวเป็นตนเพราะอาการยึดเนี่ยมันเหนียวแน่นเหลือเกินยิ่งกว่าเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวนะ แบบว่าเป็นร้อยๆชั้น เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณไม่เคยได้ยิน ธรรมะของพระพุทธเจ้ามาก่อน มีแต่ความรู้สึกว่ากายนี้ใจนี้ ปรากฏเป็นของจริงอยู่ในโลก คุณก็จะเหมือนคนอื่นทั้งโลกที่มองไม่ออกนะว่าทำยังไง จะเลิกยึดกายยึดใจให้มัน หายทุกข์ซะได้ วิธีแบบของพระพุทธเจ้าท่านให้รู้แบบเจาะจงลึกไปทีละชั้น นะ ท่านให้รู้กายเวทนาจิตแล้วก็ธรรม รู้กายรู้เวทนารู้จิตแล้วก็ธรรมนะอันนี้แหละที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สำหรับการรู้กายเราผ่านกันมาเยอะแล้ว นะ มันมีการ ฝึกที่จะดูลมหายใจเนี่ยจะอาศัยเสียงสติหรือว่าจะอาศัยมือไกด์ก็ตาม ถ้าคุณเห็นลมหายใจชัดแล้วทำความรู้ทำความเข้าใจว่านี่เป็นธาตุลม นี่ไม่เที่ยงอันนี้แหละคือรู้กาย ในเบื้องต้นนะส่วนรู้อิริยาบถ ก็คือไอ้สภาพที่มันปรากฏเป็นท่าทางของกายอยู่ณบัดนี้นะแล้วไอ้สติปัฏฐานสี่เนี่ยจริงๆก็คือว่าตั้งต้นนะหรือว่ามีจุดศูนย์กลางเนี่ยกลับมาที่อิริยาบถปัจจุบันที่กำลังปรากฏอยู่อย่างนี้เสมอ ถ้าหากว่า เรารู้ลมหายใจได้ดีแล้วอิริยาบถปัจจุบันมันก็จะปรากฏตาม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะรู้กายไป ที่สุดของการรู้กายก็คือนะมันจะเกิดนิมิตทั้งกายเนี่ยแสดงความไม่เที่ยงออกมานะเริ่มจากเห็นว่าข้างในเนี่ยมันเป็นตับไตไส้พุงเป็นธาตุสี่นะที่มันมีความสกปรกนะแล้วก็พอจิตเห็นทั้งกายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็แสดงธรรมชาติของกายที่ต้องเน่าเปื่อยผุพังเป็นธรรมดาเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็น กายานุปัสสนาหรือว่าถ้าเราจำง่ายๆก็คือนะสติปัฏฐานข้อแรกไอ้ตัวตั้งของสติข้อแรกนี่ก็คือรู้กาย สภาพความเป็นกายเนี่ยนะมีลมหายใจอิริยาบถแล้วก็ นิมิตความเป็นกายที่ไม่เที่ยง จากนั้นนะก็ให้พระพุทธเจ้าให้รู้เวทนารู้เวทนาเนี่ยก็เอาง่ายๆอย่างตอนที่เราฝึกอานาปานสติรู้ลมหายใจกันมาเนี่ยก็มีความ รู้สึกถึงความสุขที่เด่นชัดขึ้นนะหรือกระทั่งรู้ปิติที่มันอยู่ในองค์ฌานขึ้นมานะสำหรับบางท่านนะครับที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการรู้ลมหายใจกับการฝึกรู้เวทนานะ เวทนาเนี่ยเอาง่ายๆก็คือ รู้ว่ากำลังเป็นสุขอยู่สบายอยู่หรือว่ากำลังเป็นทุกข์มีความอึดอัดอยู่นะเพื่อที่ ได้ข้อสรุปนะในเวทนานุปัสสนาว่าเวทนาทั้งหลายไม่เที่ยงทั้งสุขทั้งทุกข์นะหรือว่าความรู้สึกเฉยๆเนี่ยที่กระเดียดมาทางสุขเนี่ยเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยถ้าหายใจยาวอย่างนี้ก็มีความสุขถ้าหายใจสั้นอย่างนี้มีความทุกข์มันไม่เที่ยงตามเหตุนะถ้าหากว่า ลมหายใจแปรปรวนไปยังไงเวทนาก็แปรปรวนไปอย่างนั้น เนี่ยที่เรารู้กันมาแล้ว เสร็จแล้วรู้จิต ก็เอาง่ายๆเลยนะว่าขณะนี้จิตมีกิเลสอยู่หรือไม่มีกิเลสอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ข้อสรุปว่าจิตทุกดวงไม่เที่ยง ไอ้นี่ที่ เราเคยผ่านกันมานะ สรุปว่า รู้กายรู้เวทนารู้จิตเนี่ยเป็นเบสิกเบื้องต้น ถ้าคุณสามารถ รู้สามข้อสาม ธรรมชาติ นะของฝ่ายรูปฝ่ายนามนี้ได้ ก็ให้ถือว่าคุณ ได้รู้เสาหลักของสติปัฏฐานนะครับ3ประการแรก ทีนี้ เพื่อที่จะ ได้ข้อสรุป สติปัฏฐาน4ไปสรุปที่การรู้ธรรม เอา ทั้งเบสิกนะ เอาเบสิกคือรู้กายรู้เวทนารู้จิตมารวมลงอยู่ที่รู้ธรรมการรู้ธรรมเนี่ย ก็คือการเริ่มต้นจากการทำจิตให้ผ่องใสไร้นิวรณ์ ไม่มีเครื่องขวางพูดง่ายๆคุณทำสมาธิได้มีความผ่องใสได้มีความอ่อนควรได้มีความ มีสติคมชัดมีโฟกัสชัดเจนเนี่ยนะอันนี้เป็นเบื้องต้น ของการรู้ธรรมรู้หมวดธรรมนะเห็นธรรมในธรรม ถ้าหากว่าจิตยังไม่ใสใจยังไม่สะอาด นะยังไม่ปราศจากนิวรณ์เนี่ย โอกาสที่จะไป รู้อะไรที่มันสูงกว่านั้นนะเห็นกายใจโดยความเป็นรูปนามได้ยิ่งกว่านั้นเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์เลยหรือเป็นศูนย์แน่ๆนะ ต่อให้คิดโดยแยบคายหรือว่ามีความฉลาดในการคิดยังไงมันก็ได้แค่ปัญญาแบบคิดๆแต่โอกาสที่จะไปเห็นกายใจโดยความเป็นรูปนามจริงๆเนี่ยนะแทบไม่เหลือนะครับไม่เหลือโอกาสเลย พอมีจิตผ่องใสไร้นิวรณ์ได้ อันนั้นแหละคุณถึงจะมีสิทธิ์เห็นขันธ์ห้า เหมือนอย่างที่เราเคยฝึกกันมาเนี่ยนะคุณสังเกตใช่ไหมครับว่าเวลาที่ผมให้คุณทำสมาธิแล้วมีไอ้ความรู้หรือว่ามีความนิ่งขึ้นมาค่อยไปดู นะว่า ไอ้รูปขันธ์เป็นยังไงเวทนาขันธ์เป็นยังไงหรือสังขารขันธ์เป็นยังไงเนี่ยนะมีมโนภาพ ตัวตนยังไงนะแล้วแปรเปลี่ยนเป็นนิมิตลมหายใจนะมีวิตกะมีวิจาระยังไงเนี่ยตัวเนี้ยที่ เรียกว่าเราเห็นกายใจโดยความเป็นขันธ์นะครับแล้วเห็นไปทำไมขันธ์ห้าเนี่ยเห็นไปเพื่อความรู้ว่ามันไม่เที่ยง นะ อันนี้ก็อยู่ในกิริมานนท์สูตรนะครับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะเห็นขันธ์ห้าไปเพื่อที่จะให้รู้ให้เกิดความรู้สึกเนี่ยว่ามันไม่เที่ยงกายใจเนี่ย มันไม่เที่ยงพอแยกเป็นส่วนๆเป็นองค์ประกอบแล้วเนี่ย สามารถพิจารณาได้หมดเลยเหมือนอย่างที่เสาร์ก่อนเนี่ยเรามาพิจารณาว่าสังขารขันธ์นะเหมือนลอกกาบกล้วยนะครับเราดูขันธ์เราดูสังขารขันธ์ไปแต่ละชนิดนะแล้วก็เห็นว่ามันว่างมันกลวงมันไม่เที่ยงนะแล้วมันก็แปรเปลี่ยนเป็นสังขารชนิดอื่นนะครับเป็นสังขารขันธ์แบบอื่นนะแล้วดูพอสังขารขันธ์ไหนหายไปมันก็มีสังขารขันธ์อื่นมาแทนที่ทันทีนะเนี่ยดูไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้สึกว่ามันว่างกลวงจริงๆมันไม่มีตัวตน มันไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางที่เป็นแก่นจริงๆไอ้ตรงที่มันอยู่กลางจริงๆเนี่ยคือความว่างจากตัวตนเนี่ยตัวนี้แหละที่ท่านให้ดูขันธ์ห้านี่ วันนี้คืนนี้ อันเนี้ยที่ผมแสดงเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าเรามี รถแมพของพระพุทธเจ้าให้ดูอยู่นะวันนี้เนี่ยนะเรามาถึงจุดที่ จะมองอายตนะหกไม่ใช่ตัวตน คือกายใจเนี่ยมันมองได้หลายแง่มองเป็นขันธ์ห้าก็ได้ นะเพื่อที่จะดูว่ามันไม่เที่ยงแล้วก็ประกอบเป็นส่วนๆห้ากองนะส่วนอายตนะหกเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วดูง่ายกว่า ขันธ์ห้าอีกเพราะว่า คือทำความเข้าใจได้ง่ายนะในเบื้องต้นว่ามันประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ นะแต่ที่จะดูเนี่ยมันจะดูยากกว่าขันธ์ห้า ส่วนใหญ่ที่สอนกันทุกวันนี้นะสอนให้ดูอายตนะหกเลย โดยที่ไม่มีสมาธิยังไม่รู้เลยนะว่าไอ้ ความว่างความกลวงของกายใจโดยความเป็นขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยนะก็ไปด่วนดูโดยความเป็นอายตนะหกซึ่งแบบนั้นเนี่ยมันดูแล้วก็จะเกิดความแห้งแล้งแล้วก็ไม่ได้ไอ้ความเข้าใจที่แท้จริงนะ อายตนะหกดูไปเพื่อที่จะให้รู้นะครับว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาทำความเข้าใจร่วมกันว่าทำไม ดูอายตนะหกเป็นแล้วถึงเกิดความรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนขึ้นมาได้ แล้วก็อันนี้พูดไว้ล่วงหน้าเป็นโรดแมพนะว่าในหมวดธรรมเนี่ยนะหมวดธรรมะหรือว่าการรู้ธรรมในธรรมเนี่ยนะครับ พอเราสามารถ เห็นว่ากายใจนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้ เห็นว่าเพราะมีสังโยชน์จึงเกิดการยึด นะถ้าเห็นจับได้ไล่ทันว่าสังโยชน์หน้าตาเป็นยังไง ความรู้สึกมันก็จะตรงกับความจริงของกายใจว่ามันเป็นอนัตตามาตลอดไม่เคยเป็นใครเลยแม้แต่วินาทีเดียว นะชั่วกับชั่วกันที่ผ่านมา ไม่รู้กี่ล้านกับล้านกันเนี่ยมันไม่เคยมีตัวตนปรากฏแม้แต่วินาทีเดียว มีแต่ความหลงไปยึดว่ามันเป็นตัวเป็นตนทั้งนั้น นี้พอ เราสามารถอ่านออกจับได้ไล่ทันนะว่าสังโยชน์หน้าตาเป็นยังไงแล้วมันก็จะพร้อมพัฒนาขึ้นเป็นโพชฌงค์7นะคือพร้อมทิ้งอุปาทานโพชฌงค์เนี่ยจริงๆแล้วก็คือธรรมะอันเป็นเครื่องพร้อมตรัสรู้นะ จากนั้นเนี่ย ก็จะถึงขั้นบรรลุธรรมก็อาศัยมรรค8นั่นเองมรรคมีองค์8นะครับ เนี่ย ตัวเลขเนี่ยสวยเลยนะการรู้ธรรมะเนี่ยนะรู้ว่ากายใจนี้ นะ เป็นสักแต่เป็นสภาพธรรมเนี่ย ขันธ์ห้าอายตนะ6โพชฌงค์7มรรคมีองค์8นะครับเนี่ย5 6 7 8จำง่ายๆเลยนะแล้วถ้า วันนี้เราได้มาศึกษาในขั้นที่นะเห็นกายใจเป็นอายตนะ6นะเพื่อความรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ยคือสติปัฏฐาน4เนี่ยง่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำให้ง่ายกว่านี้อีกนะ ขอแค่ ลงทุน ศึกษาทำความเข้าใจในเบื้องต้นให้แจ่มชัดเนี่ยนะ มันมีคำตอบอยู่หมดพระพุทธเจ้าให้โรดแมปไว้เป็นขั้นเป็นตอนมานะแล้วก็คุณจะสามารถสำรวจตรวจสอบตัวเองได้เลยว่า บัดนี้คุณมา ใกล้เส้นชัยแค่ไหน อย่างพวกที่ตอบไปเนี่ยตอบโพลมาเนี่ยนะ มันมีความหมายมากนะ คืนนี้คุณจะเห็นนะครับคุณจะเข้าใจเลยว่า ถ้าหากว่า คุณตอบอยู่เป็นกลุ่มที่1กลุ่มที่2หรือแม้แต่กลุ่มที่3นะฮะ อันเนี้ย เป็นเครื่องสะท้อนเป็นสัญญาณบอกว่า คืนนี้คุณจะเริ่มเข้าใจ วิธีการเห็นกายใจโดยความไม่ใช่ตัวตนนะแล้วก็ไอ้ตัว ไอ้หมวดธรรมะเนี่ยหมวดธรรมเนี่ยนะ คุณจะสามารถสำรวจตรวจสอบตัวเองได้อยู่เรื่อยๆว่าจากขั้นนี้คุณหล่นไปขั้นไหนจาก ขั้นที่หล่นลงไปแล้วคุณกลับฟื้นฟูหรือว่ากลับกู้สถานการณ์ ฟื้นคืนมาได้อย่างไรนะอันนี้มันจะปรากฏชัดอยู่ในประสบการณ์ตรงของคุณเอง นะที่ถ้าคุณเข้าใจทฤษฎี นะเข้าใจปริยัติเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านวางโรดแมปไว้ยังไงแล้วเนี่ยมันจะมาตรงกันกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะ